สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคน และก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมครูออฟ นายวุฒิศักดิ์คงแถลง ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้ครูจะมาสรุปเนื้อหาหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 บทที่ 1 นะครับ แล้วท้ายคลิปครูจะพาเฉลยแบบทดสอบที่ครูได้สั่งนักเรียนไปนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลย การสรุปนี้เป็นการสรุปสั้นๆนะครับ ย้ำนะครับสั้นๆหน่วยที่ 2 เรื่องสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมสำหรับบทที่ 1 คือชีวิตสัมพันธ์ ซึ่งส่วนแรกจะพูดถึงโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตกับแหล่งที่อยู่อาศัย สำหรับสไลด์นี้เป็นโครงสร้างของพืชที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ ตัวอย่างคือผักตบชวา ไปที่พืชก่อนนะครับ ผักตบชวาโครงสร้างสำคัญคือมีโคนก้านพองออกภายในมีโพรงอากาศและมีน้ำหนักเบาเพื่อช่วยในการลอยน้ำของเขา 2 กระบองเพชร กระบองเพชรเป็นพืชทะเลทรายนะครับ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆมันจะไม่มีใบ เพราะเขาได้เปลี่ยนใบให้กลายเป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำของเขา แล้วขณะเดียวกันรากของเขาก็จะ กระจาย แพร่กระจายไปได้ไกล เพื่อช่วยในการดูดซึม น้ำให้ได้มากที่สุดเพื่อความอยู่รอดของเขา ต่อไป โกงกาง โกงกางขึ้นตามป่าชายเลนนะครับ ขึ้นตามเลน ที่เรียกโกงกางเพราะว่าสามารถเห็นราก ซึ่งเราเรียกว่ารากค้ำจุนได้อย่างเด่นชัด มีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ลำต้นโค่นล้มได้ง่ายๆนะครับ เราจึงเรียกพืชโกงกาง ต่อไปอันสุดท้ายบัว เหมือนกันเลยครับ เหมือนกับผักตบชวาเลย โครงสร้างของเขาเป็นพืชที่ขึ้นได้ดีในดินเหนียว แล้วก็น้ำท่วมขังตลอด ที่บอกว่าเหมือนกันในที่นี้กับผักตบชวาก็คือลำต้นของเขานะครับ จะมี โพรงอากาศจำนวนมาก และมีน้ำหนักเบา ช่วยในการลอยน้ำนะครับ ต่อไปจะพูดถึงโครงสร้างของสัตว์ที่เหมาะสมต่อแหล่งที่อยู่ของเขา ตัวอย่างตั๊กแตนใบไม้ตามชื่อเลยครับ อาศัยอยู่บนใบไม้ ฉะนั้นรูปร่างแล้วก็สีจึงมีลักษณะเหมือนกับใบไม้ เราจึงเรียกตั๊กแตนใบไม้ 2 หมีขั้วโลก จากชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าหมีขั้วโลก เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณขั้วโลก ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำ ฉะนั้นต้องมีการปรับตัวโครงสร้างที่สำคัญของเขาคือ มีขนที่หนาฟู แล้วก็มีอุ้งเท้านะครับ ที่หนา แล้วก็ขณะเดียวกันมีไขมันสะสมใต้ชั้นผิวหนังเยอะมากนะครับ เพื่อเป็นยังไงครับ ทำให้ ทนทานต่อสภาพอากาศนะครับ ต่อไป 3 อูฐตรงกันข้ามกับหมีขั้วโลกเลย อูฐเนี่ยเป็นพืชทะเล เป็น โทษครับ เป็นสัตว์ทะเลทราย เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลทราย ซึ่งมีอุณหภูมิสูง ตรงข้ามกับหมีขั้วโลกเมื่อกี้นะครับ โครงสร้างที่สำคัญที่เห็นได้ชัด อันดับแรกเลยคือตา ดวงตาของอูฐจะมีขนตาที่ยาว มากนะครับ เอาไว้ป้องกันทรายฝุ่นทรายนะครับ แล้วก็จะมีหนอกที่หลังนะครับ จะมีหนอก สะสมไขมันเอาไว้ดึงมาใช้ แล้วผิวหนังของเขาก็จะมีขนที่เกรียนเลย เพื่อช่วยในการระบายความร้อนได้ดี สุดท้ายพูดถึงปลา ปลาก็จะพูดรวมๆทั้งปลาน้ำจืดและก็ปลาน้ำเค็มนะครับ ซึ่งโครงสร้างที่สำคัญคือรูปร่าง เขาจะมีรูปร่างที่เพรียวยาว แล้วก็ลำตัวแบน แล้วก็มีครีบช่วยในการเคลื่อนที่ในน้ำได้ดีนะครับ ต่อไป part ที่2จะพูดถึงความสัมพันธ์ในสิ่งแวดล้อม จะพูดถึงความสัมพันธ์ในสิ่งแวดล้อมนะครับ สไลด์นี้จะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตด้วยกัน ด้านแรกคือด้านแหล่งที่อยู่ เสืออาศัยในป่า นกอาศัยอยู่บนต้นไม้ ช้างอาศัยอยู่ในป่า ผึ้งทำรังอยู่บนต้นไม้ ต่อไป ความสัมพันธ์ด้านแหล่งอาหาร นกกินปลา เสือกินกวาง กบกินตั๊กแตน ต่อไป ความสัมพันธ์ด้านแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อน นกทำรังบนต้นไม้เพื่อเลี้ยงดูลูกอ่อน อันนี้จะเป็นรังที่อยู่บริเวณลำต้นนะครับเนี่ยเป็นโพรงไม้ ต่อไปด้านแหล่งหลบภัย การหลบ ภัยของปลาการ์ตูนที่ซ่อนตัวอยู่ในดอกไม้ทะเล แล้วก็การซ่อนตัวของปลาเล็กที่อยู่บริเวณปะการังตามซอกปะการัง แล้วก็ป่าที่รกทึบเป็นการซ่อนตัวของเหยื่อได้ดีนะครับ ต่อไปความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตบ้าง เมื่อกี้จบไปแล้วนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตด้วยกัน ต่อไปสไลด์นี้จะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต เพราะในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตเนี่ยต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วย เช่น 1. แสง แสงเนี่ยเป็นพลังงานหลักที่เราได้และสำคัญของโลก ที่เราได้มาจากดวงอาทิตย์นะครับ ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานหลัก นะครับ ที่ส่องแสงมายังโลก ซึ่งแสงเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในการเจริญเติบโตของพืช เราเรียกกระบวนการสร้างอาหารของพืชว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ ต่อไป 2. อากาศ อากาศเป็นปัจจัยสำคัญกับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดอยู่แล้วนะครับ ต่อไป 3 อุณหภูมิ อุณหภูมิก็เป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต เช่นในด้านโครงสร้างที่พูดไปแล้วเมื่อกี้ นะครับ ต่อไปน้ำเป็นปัจจัยสำคัญไม่ว่าจะเป็น แหล่งอาหารหรือแหล่งที่อยู่สำหรับสัตว์บางชนิดเช่นพวกปลา ต่อไปดินและแร่เหมือนกันครับเป็นปัจจัยที่ช่วยในการเจริญเติบโตของพืชและขณะเดียวกันก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิดซึ่งในสไลด์ยกตัวอย่างคือมดนั่นเองมดทำรังทำรูในดินต่อไปเรื่องโซ่อาหารโซ่อาหารจะพูดถึงเราจะพูดถึงการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตแต่ตอนอยู่ในคลาสครูได้ให้เกร็ดความรู้เล็กน้อยๆ เกี่ยวกับการถ่ายทอดสารพิษไปซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับการถ่ายทอดพลังงานใช่ไหมครับเพราะเรากำลังเรียนเรื่องการถ่ายทอดพลังงานซึ่งมันจะสวนทางกันการถ่ายทอดพลังงานเนี่ย มันจะลดหลั่นลงไปเรื่อยๆตามลำดับแต่การถ่ายทอด สารพิษมันกลับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับขั้นของผู้บริโภคสวนทางกันนะครับ ย้อนกลับมาเรื่องของเราการถ่ายทอดพลังงาน โซ่อาหารโซ่อาหารคืออะไรโซ่อาหารคือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่กินกันเองกินกันเป็นทอดๆสัมพันธ์การกินกันไปเรื่อยๆเราเรียกว่าการกินต่อกัน ตัวอย่างโซ่อาหารเราจะเริ่มจากผู้ผลิตก่อนในสไลด์คือ แครอทซึ่งผู้ผลิตเขาบอกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้ เคลื่อนไหวได้แต่เคลื่อนที่ไม่ได้ เขาอยู่นิ่งๆก็สร้างอาหารเองได้เจริญเติบโตได้ เช่นพวกพืชนะครับ สำหรับสิ่งมีชีวิตที่กินแครอทคือกระต่ายสิ่งมีชีวิตที่กินกระต่ายคือสุนัขจิ้งจอกสิ่งมีชีวิตที่มากินสุนัขจิ้งจอกต่อคือสิงโต ผู้บริโภคจะแบ่งเป็นลำดับขั้นไปเรื่อยๆนะครับในที่นี้มีอยู่3ลำดับ ซึ่งผู้บริโภคลำดับสุดท้ายคือสิงโต สำหรับผู้บริโภคคือใครผู้บริโภคคือสิ่งมีชีวิตที่ สร้างอาหารเองไม่ได้จำเป็นจะต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร คือมีการล่านั่นเอง นะครับมีการล่าเพราะเขาสร้างอาหารเองไม่ได้จะต้องมีการล่าและกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารฉะนั้นเขาจะต้องเคลื่อนที่ได้และก็เคลื่อนไหวได้ด้วยแตกต่างกันนะครับถ้าอาศัยการเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวในการจำแนก ต่อไปอีกหนึ่งตัวอย่างละกัน ข้าวโพดสิ่งที่มากินข้าวโพดคือตั๊กแตนสิ่งที่มากินตั๊กแตนต่อคือกบสิ่งที่มากินกบต่อคืองูสิ่งที่มากินงูต่อคือ เหยี่ยวเหยี่ยวถือเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายผู้ผลิตในที่นี้คือข้าวโพดครับ ต่อเลย ต่อไปครูจะมีคลิปวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับโซ่อาหารให้นักเรียนได้รับชม คิดตามแล้วก็สังเกตลูกศรดีๆนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปครูจะมา อธิบายเพิ่มเติมเรามารับชมกันเลย โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปสั้นๆเกี่ยวกับโซ่อาหาร ซึ่งตอนที่อยู่ในคลาสเรียนครูได้บอกนักเรียนไปแล้วว่าให้นักเรียน แม่นเรื่องตำแหน่งการวางตำแหน่งลูกศรให้ดีๆ ในการวางระหว่างท้ายจุดเริ่มต้นกับหัวลูกศรเนี่ยว่าต้องหันไปในทิศทางใด ในโซ่อาหารหนึ่งๆเพราะถ้ามารวมกันเป็น ฟู้ดเว็บเป็นสายใยอาหารแล้วนักเรียนอาจจะสับสนและทำให้เกิดความผิดพลาดได้นะครับซึ่งครูให้สังเกตที่ปลายลูกศรมันเป็นเหมือนปากแบบนี้ ให้กินต่อฟึบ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 จากนั้นท้ายลูกศรเนี่ยจะเป็นผู้ที่ถูกบริโภค การเขียนลูกศรนะครับโอเคกลับไปทบทวนนะครับทริคที่ครูให้นักเรียน จำให้แม่นๆ ต่อไปเราจะพูดถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม เพราะว่ามนุษย์และสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยล้วนใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้น ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในเนื้อหา การแบ่งประเภทของสิ่งแวดล้อมทรัพยากรสิ่งแวดล้อมเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับคือทรัพยากรสูญสิ้นกับทรัพยากรหมุนเวียนทรัพยากรสูญสิ้นในที่นี้คืออะไรคือทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปไม่มีให้ใช้อีกแล้วในโลกนี้ เช่นน้ำมัน ถ่านหินเป็นต้น แล้วในที่นี้เราจะพูดถึงทรัพยากรป่าไม้ ทรัพยากรป่าไม้เนี่ยถือเป็นทรัพยากรหมุนเวียนไม่ได้มีแค่ป่าไม้นะครับมีทั้ง ทรัพยากรดินทรัพยากรน้ำถือเป็นทรัพยากรหมุนเวียนทั้งสิ้น แต่ป่าไม้ที่จะพูดถึงเพราะว่าป่าไม้ถือเป็นทรัพยากรหมุนเวียนที่ ใช้เวลานานมากกว่าจะหมุนเวียนกลับมาให้เราใช้ได้ใหม่อีกหนึ่งรอบ เพราะพืชบางชนิด ใช้เวลาปลูกนานมากนะครับ กว่าที่เราจะนำมาใช้ใหม่ได้อีกหนึ่งรอบ ฉะนั้นการใช้ทรัพยากรเพื่อการดำรงชีวิตเนี่ยเราต้องใช้อย่าง เห็นคุณค่า นะครับ ตัวอย่างทรัพยากรธรรมชาติและ การตัวอย่างการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 1. การปล่อยควันพิษของพวกโรงงาน 2. การทิ้งขยะในแหล่งน้ำ อีกด้านหนึ่งนะครับ ตัวอย่างการรักษาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมที่เราสามารถทำได้และช่วยโลกเราได้ คือการปลูกต้นไม้ครูเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับ แล้วก็การรณรงค์ ให้รักษาสิ่งแวดล้อม เช่น ล่าสุดก็มีการรณรงค์ลดใช้ถุงพลาสติก หันมาใช้ถุงผ้าแทนนะครับ ก็ทำให้ร้านสะดวกซื้อ ไม่แจกถุงพลาสติกแล้ว ไม่ให้ฟรีแล้ว แต่มีขายนะครับ ต่อเลยครับ ต่อไปเราจะมาเฉลยแบบ ทดสอบการที่ครูสั่งไว้นะครับ มีอยู่ทั้งสิ้น 3 หน้าด้วยกัน เริ่มที่หน้าแรกหน้า 49 นะครับ หน้าแรกหน้า 49 ข้อที่ 1 ให้นักเรียน สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับแหล่งที่อยู่และบันทึกผล ระบุมา 5 ชนิดนะครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูนะครับ นี่เป็นไกด์ไลน์ขอแค่นักเรียนระบุ ให้สัมพันธ์กัน ระบุแหล่งที่อยู่ให้ถูก แล้วก็ระบุโครงสร้างที่ใช้ในการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นั้นให้สัมพันธ์กัน เช่น ตัวอย่างเช่น ปลาหางนกยูงของครูนะครับ 1 ปลาหางนกยูงแหล่งที่อยู่มันก็คืออยู่ในน้ำ การอธิบายโครงสร้างก็คือมีครีบช่วยในการเคลื่อนที่ในน้ำ 2 ผักตบชวา อาศัยในน้ำ ลำต้นมีโพรงอากาศช่วยในการลอยน้ำ ต่อไปเป็ด อาศัยได้ทั้งในน้ำและบนบก และโครงสร้างของเขาคือระหว่างนิ้วเนี่ยจะมีพังผืดช่วยในการเคลื่อนที่ในน้ำเวลาอยู่ในน้ำนะ ต่อไปอูฐ แหล่งที่อยู่ทะเลทราย ซึ่งโครงสร้างสำคัญคือมีขนตาที่ยาว แล้วก็มีหนอกสะสมไขมัน สุดท้ายโกงกางป่าชายเลนที่เห็นได้ชัดคือรากคำจุนนะครับมีรากคำจุน ต่อไปข้อที่ 2 เขามีภาพมาให้แล้วให้นักเรียนพิจารณาความสัมพันธ์ ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม แยกให้ได้นะครับ ภาพที่ 1 สิ่งมีชีวิตคืออะไร คือแกะ สิ่งแวดล้อมล่ะ คือทุ่งหญ้า ความสัมพันธ์คือ แกะใช้ทุ่งหญ้าเป็นแหล่งอาหารนะครับ ภาพที่ 2 สิ่งมีชีวิตคือสุนัขจิ้งจอก สิ่งแวดล้อมคือโพรงหิน ความสัมพันธ์คือ สุนัขจิ้งจอกใช้โพรงหินหรือถ้ำเนี่ยเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะครับต่อเลย ต่อไปหน้าที่3หน้าที่ 2 ข้อที่ 3 มีโซ่อาหารมาให้ มีโซ่อาหารมาให้นะครับ มีโซ่อาหารมาให้ 1 สาย เป็นการสำรวจของวิชุดาในบริเวณทุ่งนาของเขา คำถามมีอยู่ว่า 1 ผู้ผลิตในที่นี้คือ พืชในที่นี้คือข้าวผู้บริโภคพืชกินข้าวก่อนเพื่อนคือตั๊กแตน ผู้บริโภคสัตว์คือกิ้งก่าและงู ข้อ 2 สิ่งมีชีวิตในโซ่อาหารที่อยู่ในฐานะผู้ล่าและเหยื่อคือเป็นทั้งผู้ล่าและเป็นทั้งเหยื่อนะครับนักเรียน ส่วนมากจะอยู่ตรงกลางระหว่างผู้บริโภคด้วยกัน ในที่นี้คือกิ้งก่า และผู้บริโภคลำดับสุดท้ายของโซ่อาหารนี้คืองู ต่อไปข้อ 3 เขาบอกว่าถ้าไม่มีต้นข้าวเนี่ย ถ้าไม่มีต้นข้าวนะ สิ่งมีชีวิตที่อดตายเร็วที่สุดคืออะไรที่กินข้าวครับตั๊กแตนนั่นเอง แล้วถ้าไม่มีกิ้งก่าล่ะ สิ่งมีชีวิตที่จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นคือ ถ้าไม่มีกิ้งก่า อะไรที่ถูกกิ้งก่ากินตั๊กแตน ฉะนั้นตั๊กแตนก็จะเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าไม่มีผู้ล่าแล้ว ต่อไปข้อ 4 ถ้ากิ้งก่ามีจำนวนเพิ่มมากขึ้น แสดงว่างูจุดๆๆ ถ้ากิ้งก่ามาเพิ่มมากขึ้น แสดงว่างู น้อยแน่เลย งูลดลงนะครับ เพราะถ้างูลดลง กิ้งก่าก็จะเพิ่มมากขึ้น เพราะไม่มีสิ่งมีชีวิตที่มากินกิ้งก่าหรือไม่มีผู้ล่ามันแล้ว ข้อ 5 เขาบอกว่าถ้าชาวนาใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืชฉีดพ่นลงในนาข้าวเนี่ย จะส่งผลกระทบต่อโซ่อาหารคือจุดๆๆคำว่าสารพิษไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใดก็ล้วนแล้วแต่เกิดผลเสียทั้งสิ้นนะครับ ในที่นี้ ถ้าสารพิษถูก ฉีดลงบนข้าวแล้ว ตั๊กแตนเวลามากินก็จะตาย พอตั๊กแตนตายจำนวนก็จะลดน้อยลง เมื่อตั๊กแตนจำนวนลดน้อยลง กิ้งก่าหากินยาก เริ่มอด มันก็จะเริ่มตายลงไปเรื่อยๆจำนวนก็อาจจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ส่งผลกระทบมายังงู งูหากินกิ้งก่าไม่ได้ เพราะกิ้งก่าน้อยลงไปเรื่อยๆ ฉะนั้นงูก็จะมีจำนวนลดน้อยลงไปเรื่อยๆ เช่นกัน โอเค มีอีกเขาบอกว่าดังนั้นการทำลายพืชและสัตว์ต่างๆ เป็นการทำลาย โซ่อาหารนั่นเองนะครับ เป็นการทำลายโซ่อาหาร เมื่อโซ่อาหารโซ่หนึ่งถูกทำลาย ก็ส่งผลไปยังฟู้ดเว็บหรือสายใยอาหารในธรรมชาติ อื่นๆต่อไปเช่นกันนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ 4 เขาบอกว่า มี 3 ข้อนะครับ เป็นคำถามปลายเปิด วิเคราะห์นิดนึง 1. หากแนวโน้มในอนาคตประชากรโลกยังมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น นักเรียนคิดว่าจะมีผลกระทบต่อการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างไร ตอบสั้นๆ ตอบสั้นๆมานะครับ ข้อนี้ตอบสั้นๆ บางคนสามารถตอบสั้นๆได้ เพราะถ้า ตอบแบบครูเนี่ย อันนี้เป็น guideline เฉยๆนะครับ ไม่จำเป็นตอบแบบครูหมด แนวคำตอบนะครับ ง่ายๆ เพราะถ้าประชากรโลกเนี่ยยังมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ก็จะต้องมีความต้องการเพิ่มมากขึ้น เมื่อมีความต้องการเพิ่มมากขึ้น ก็มีการใช้ทรัพยากรเพิ่มมากขึ้น พอทรัพยากรถูกใช้เพิ่มมากขึ้น จำนวนปริมาณก็จะลดน้อยลง คำตอบแค่นี้สั้นๆนะครับ เมื่อประชากรเพิ่มมากขึ้น ทรัพยากรจะถูกนำมาใช้มากขึ้น และอาจทำให้จำนวนลดลง ข้อ 2 นักเรียนคิดว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมโดยมนุษย์ในลักษณะใดที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมโดยมนุษย์ในลักษณะใดบ้างที่กระทบต่อสิ่งมีชีวิต คำตอบนะครับคือการใช้ทรัพยากรโดยการขาดการวางแผนหรือการใช้อย่างฟุ่มเฟือย ต่อไปข้อ 3 นักเรียนคิดว่าตนเองจะมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นได้อย่างไรยกตัวอย่างมา2ข้อนะครับในสไลด์ครูอธิบายไปแล้วสามารถเอามาตอบได้ 1. ช่วยกันปลูกต้นไม้ให้มากขึ้น 2. รณรงค์หรือช่วยกันลดการใช้ถุงพลาสติกหันมาใช้ถุงผ้าแทนเป็นต้นนะครับโอเคจบไปแล้วสำหรับ บทที่ 1 ของหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 คลิปหน้าเราจะมาเจอกันใหม่ในบทที่ 2 เตรียมตัวไว้ให้ดีๆนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายลาก่อนเจอกันใหม่ครับ